การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้ายที่โฟกพาร์คสเตเดียมเมืองฮัมบูร์กในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยระหว่างโปรตุเกสกับฝรั่งเศสมีประเด็นที่น่าสนใจไม่น้อยครับ เพราะว่าจะเป็นการดวลกันระหว่าง2สตาร์จาก2ชาติคือคลิเนียน เอ็มบัปเป้ดาวเตะวัย 25 ปีจากทีมตราไก่ฝรั่งเศสและคริสเตียโน โรนัลโดสตาร์ค้างฟ้าวัย 39 ปีของโปรตุเกสนั่นเองอย่างที่หลายคนอาจจะทราบกันดีครับว่าเอ็มบัปเป้นั้นนับถือคริสเตียโน โรนัลโดเป็นไอดอลลูกหนังของตัวเองมาตั้งแต่ครั้งเป็นวัยเยาว์จะได้เห็นภาพของเอ็มบัปเป้ถ่ายรูปคู่กับโรนัลโดตั้งแต่วัยเด็กเลยครับจนไปถึงมีเกมฟุตบอลแข่งขันต่างๆที่ได้เผชิญหน้ากับโรนัลโดก็จะมีภาพการแสดงออกระหว่างเอ็มบัปเป้กับโรนัลโดที่ดูแล้วเป็นมิตรต่อกันมาโดยตลอดครับโดยที่เอ็มบัปเป้ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังอยู่ในเส้นทางเดียวกับทางคริสเตียโน โรนัลโดเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยย้ายทีมจากปารีสซังต์แชร์กแมงในฝรั่งเศสไปร่วมทีมกับเรอัลมาดริดในสเปนเพื่อหวังที่จะไปสร้างตำนานที่เรอัลมาดริดเหมือนกับที่โรนัลโดเคยทำเอาไว้นั่นเองเลยครับเอ็มบัปเป้ได้บอกว่าโรนัลโดมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นสำหรับเขาตัวเขาเนี่ยประทับใจในสิ่งที่โรนัลโดทำมาตลอดชื่นชมความยิ่งใหญ่ของโรนัลโดเป็นพิเศษที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอล ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเขาเองรวมไปถึงนักฟุตบอลรุ่นต่อๆมาทุกคนนั้นต่างเคารพคริสเตียโน โรนัลโดครับและยังบอกครับว่าเขากำลังเดินทางในเส้นทางของตัวเองเล่นให้กับทีมในฝันคือเรอัลมาดริดและโรนัลโดเองก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับเขาด้วยเอ็มบัปเป้นี่ยังบอกอีกนะครับว่าโชคดีมากที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับโรนัลโดมาหลายต่อหลายครั้งได้รู้จักได้พูดคุยและตอนนี้ยังคงติดต่อกันเรื่อยมาด้วยและโรนัลโดเองก็ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำต่างๆกับเอ็มบัปเป้ที่เป็นประโยชน์มาโดยตลอดครับแต่ว่ามาเจอกันครั้งนี้หน้าที่ก็คือหน้าที่ต้องทำเพื่อชาติให้ดีที่สุดครับโดยที่เอ็มบัปเป้ก็บอกนะครับว่าจะดับฝันทีมชาติโปรตุเกสของคริสเตียโน โรนัลโดผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้เลยครับส่วนทางด้านคริสเตียโน โรนัลโดครับที่เล่นฟุตบอลยูโรครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 เข้าไปแล้วครับเล่นมาตั้งแต่ปี 2004 2008 2012 2016 2020 5 ครั้งเนี่ยสามารถทำประตูมาได้ตลอดเลยครับจนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 คือปี 2024 ตอนนี้ยังคงต้องรอประตูแรกของตัวเองอยู่โดยที่ดาวเตะวัย 39 ปีเองได้ออกมาประกาศแล้วนะครับว่ายูโรครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของตัวเองแล้วและยอมรับนะครับว่าการเจอกับฝรั่งเศสเป็นเกมที่ยากลำบากแต่ว่าเขากับทีมเองก็มีความมั่นใจครับและเกมนี้ก็จะเหมือนกับการลงไปทำสงครามเลยทีเดียวครับมาติดตามกันครับว่าแมตช์นี้จะเป็นแชมป์ยูโรครั้งแรกของเอ็มบัปเป้หรือว่าเป็นแชมป์ยูโรครั้งที่ 2 ส่งท้ายกับคริสเตียโน โรนัลโดค่ำคืนนี้มารู้กัน